สวัสดีนะครับผมก็วันนี้นะครับพลายบุญทุ่มนะครับ <laughs> ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็มีอาการซึมๆนะครับเงาๆนิดหนึ่งนะครับ ก็ เนื่องจากว่านะครับเป็นการ หลังจากตกมันเสร็จแล้วนะครับ ก็เพิ่งตกมันหยุดไปประมาณหนึ่งเดือนเนาะนะครับ ก็หลังจากนั้นก็จะมีอาการประมาณนี้นะครับทุกๆทีทุกๆครั้ง นะครับ คือการถ่ายท้องนะครับ เป็นการเจริญพันธุ์ของเขานะครับ ก็การถ่ายท้องนั้นก็จะเป็นการทำให้ช้างนะครับ เติบโตเร็วขึ้น นะครับ ซึ่งก็อาจ งดไลฟ์สดนะครับสักวันเนาะนะครับ ผมเมื่อวานนะครับแต่สองทุ่มเมื่อวานแล้วแหละนะครับ ก็ ตัวอาการไม่สู้จะดีนะครับ ก็เลยงดไลฟ์สดไปนะครับ ก็ ไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่นะครับ เป็นการท้องร่วงนะครับ เป็นการระบายท้องเนาะนะครับ เป็นเป็นธรรมชาตินะครับของเขานะครับ ซึ่งก็ ไม่ใช่ว่า ไม่เคยเป็นนะครับ เป็นอาการปกตินะครับของช้างนะครับ หลังจากตกมันเสร็จนะครับ ก็จะมีอาการประมาณนี้นะครับ ก็คือถ่ายท้องนะครับ ถ่ายท้องก็คือระบายท้องออกมานะครับ เพื่อเขาจะได้เติบโตขึ้นกว่าเดิมเนาะนะครับ การรักษานะครับก็กิน ต้นไม้นะครับ ตามธรรมชาตินะครับ พ่อควานก็ไปตัดนะครับ ไม้ไผ่มั่งไอ้ นั่นต้นมะขามมั่งนะครับ แล้วก็ใบมะค่าแต้นะครับมั่งเนาะนะครับ มาเพื่อให้กินเนาะแล้วก็เป็นยาตามธรรมชาตินะครับ อันนี้เป็นการรักษาเบื้องต้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ เป็นอาการปกติของช้างทุกเชือกนะครับ ที่ต้องเป็นนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ ผมก็แข็งแรงดีนะครับ ทานได้กินได้ดื่มได้นะครับไม่ไม่ได้ทรุดไม่ได้ทรุดไม่ได้หนักไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ปกติทุกอย่างครับ